นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่หมายเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะคลิปที่แล้วนะครับที่ ผมมาตีอยู่ร่องนี้นะครับ ก็ หลังจากที่ ผ่านไป สองวันนะครับ ที่แรกว่าจะทิ้งไว้สัก สามสี่ วันอะไรประมาณนี้ครับค่อยมาตีใหม่นะครับ มันอยู่ไม่ได้นะครับ มันเสี้ยนนะ มันคาใจนะครับ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆจะเป็นเหมือนผมไหมนะ เวลา โดนปลากัดแบบโหดๆนะแบบหลุดเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วมีแต่ตัวใหญ่ด้วยนะครับที่หลุดนะ เวลาเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ จะรู้สึกเหมือนผมไหมนะครับ มันคาใจนะ มัน ต้องหาเวลามาล้างแค้นนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ก็ฝากติดตามชมดูนะครับว่า เฮ้ย ยังมีตัวอยู่นะ ก็ฝากติดตามชมดูนะครับว่า ไอ้ตัวใหญ่ที่ผมทำหลุดนะครับ ว่ามันจะกัดไหมนะครับ ด้วยความอยากรู้ของผมด้วยนะครับว่าทิ้งไว้สักสองวันเนี่ย ไอ้ปลาที่มันโดนเบ็ดแล้วนะครับ มันจะกัดไหมนะครับคาใจนะครับ ก็เลยมาตีนะ แต่มีปลาตัวเล็กขยับอยู่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมดูนะครับว่า มันจะกัดอย่างที่ผม คิดไว้ไหมนะครับถ้ามันกัดก็ เหมือนปลดล็อกนะครับปลดล็อกอ่า ความเสี้ยนนะครับ ความค้างคาใจนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับ น่าจะเป็นพวกปลาเล็กนะครับ มาดมเหยื่อนะ นะ มันมีไซส์นะครับ น่าจะไซส์ประมาณ เท่าข้อมือนะ จากที่มันกัดนะครับ เหมือนมันกัดไล่นะครับ เขย่า เขย่าเขย่าดูครับ เขย่าเขย่ากัดเลยนะครับ นะครับเจอแล้วครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มันกัดไปหลายที่นะครับ แต่เหมือน ตอนเหยื่อผมลากอะมันไม่กัดนะครับผมก็เลยลองเขย่าเขย่าเหยื่อดูนะครับ กัดเฉยนะครับ นี่ครับกลืนไปเลยนะครับ นี่นะครับก็ ยังเป็น เจ้ากบยางตัวเดิมนะครับตัวหมานนะครับเหยื่อที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับอ่ะก็ เช่นเคยครับเก็บปลานะครับ ไอ้ไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์รับแขกนะ นะครับก็กับกบยางตัวเดิมนะครับ นี่ครับตัวหมานนะครับ เนี่ยยังมีปลาจิบอยู่ด้านหน้านะครับ ปลาปลาช่อนเล็กนะครับ เหมือนมันกัดเหยื่อช้าๆนะครับ จะลอง จะลอง พูดแล้วกัดเลยนะครับ โอ้ นะครับ มันกัดเหยื่อช้าจริงๆด้วยนะครับก็นะครับ ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ทำไมหมานแต่วะ นะครับหมานตัวเล็กนะครับวันนี้ นะครับได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่กว่าเหยื่อหน่อยนะครับดูครับ โอ้เกือบขาดถ้าวัดแรงกว่านี้น่าจะ ไม่ได้ตัวนะครับ ปากฉีกนะครับเก็บครับแต้มที่สองนะครับ น่าจะหมานปลาเล็กนะครับวันนี้ อ่ะ มาชมกันต่อครับ ห่วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มึงทำอะไรเนี่ยเป็นอะไร ตกปลาอยู่ หมายก็แตกหมดแล้ว โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย ไปดิ มีที่มึงไปเยอะแยะ มึงจะมาอะไรกับกูเนี่ย ไปดิ ไป โอ้ ไม่ยอมมึงจริงเลยไป ตกปลาทีไรแม่งก็วัวมากวนตลอดเลยไม่รู้เป็นไรเนี่ยมึงจะมาหากูทำไม โอ้ ไอ้เจ้ยไม้กู เอ้า แล้วมึงจะลงไปทำไม เอ้า ไป ไป ไปดิไป หมายกูแตกหมดแล้ว แม่งเอ้ย มึงมาอีกแล้วมึงมาทำไมโอ้ ยอมมึงจริงเลยไปดิ ไป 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 ไปแม่ โอ้ย โอ้ยเนาะ ไปไปไป ไป เอ้า งงกับมึงจริงเลย ไปดิ โอ้ ยอมมึงแล้ว นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นนะครับเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมก็มันไปแล้วครับนู่นนะ ผมก็ ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรกับวัวกับควายนะครับ มาตกปลาทีไรก็จะเจอแบบ ไม่ไม่ควาย อ่า กวนก็วัวนะครับวันนี้ก็เจอลูกวัวนะครับก็หมายแตกไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปตกปลาเล็กฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็น่าจะไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า อ่าผมไปลองเทสดูแล้วนะครับมันมีแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับก็เลยขี้เกียจตัดต่อนะครับอ่าอยากลงเป็นคลิปอ่าปลาตัวใหญ่ๆให้เพื่อนๆดูมากกว่านะครับอ่าส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ อ่าก่อนก่อนจากลานะครับก็กำลังค้างคาใจอยู่นะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็ อ่าถ้าใครทราบนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่า อ่า หมายที่ผมตีนะครับคราวก่อนนะครับ วันนี้ผมมาซ้ำนะครับ แต่ว่าผมก็ยืนซ้ำอยู่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ แต่ก็ไม่มีตัวกัดนะ นะครับ ผมก็เลยสงสัยในใจนะครับว่าหรือว่าตัวที่ อ่า กัดผมแล้วมันหลุดนะครับ เป็นตัวที่ผมตีได้นะครับ อ่าตัวที่เพื่อนๆเห็นนะครับ หรือว่าไอ้ตัวนั้นแหละครับ ที่มันหลุดแล้วมันมากัดใหม่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็สงสัยนะครับ เพราะว่าจากปกติตัวที่ผมตีแล้วมันกัดแล้วมันหลุดนะครับ มันไม่ค่อย อ่ามันไม่ค่อยจะเอาเหยื่ออีกนะครับ ก็เลยสงสัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอ่ะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ต้องกราบพระคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม